ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับอ่า ช่องเรานะครับ วันนี้จะทำอะไรกันดี วันนี้จะมาเปลี่ยนกรองอากาศกันนะครับ คราวที่แล้วเปลี่ยนตัวกรองแอร์ไปแล้วเนาะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้มาสักพักปุ๊บเนี่ยจริงๆมันต้องเปลี่ยนพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันนะครับกับ อี สี่ หก เจ้าเดิมนะครับนะนะตอนนี้เปลี่ยนโฉมมาเยอะเลยนะครับ เปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวยเรียบร้อย นะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีขั้นตอน อะไรกันบ้างนะครับ ในการ แกะเนาะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับไป มาดูกันดีกว่า นะครับ มีอะไรกันบ้าง นี่ มีเอาอะไรเอ่ยปากแบน
ไปเป็น
นี่ปากแบนเดี๋ยวเอาไปงัดงัดงัดตรงไหนเนี่ย
นี่งัดพวกจุด จุดล็อกกิ๊บล็อกกิ๊บล็อก
นี่กิ๊บล็อกกิ๊บล็อกแหมมีกิ๊บล็อก
กิ๊บล็อก
อ๋อมีมีกิ๊บล็อกกี่ที่อ่ะ กิ๊บล็อกมันเยอะอยู่นะกิ๊บล็อกมันเยอะอยู่นะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าจุด
ห้าจุดกิ๊บล็อกห้าจุดนะครับกิ๊บล็อกห้าจุดอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะแต่ละห้าจุด ต้องใช้วิธี แกะแคะยังไงนะครับไป แหมมาแคะกันดีกว่าเนาะแกะตรงไหนบ้างมาดูดิวันนี้ต้องให้เจ้าของเขาแกะนะครับ ผมไม่รู้
อ่าจุดแรกก่อน
อ่ะตรงไหน
ตรงนี้
นี่จุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่ง
อ่าจุดแรกก็
ตรงนี้ นะครับด้านล่าง
อ่า
อ่าเรียบร้อยแล้วก็งัดขึ้นเนาะเออมันก็ไม่ได้ยากไป
โอเคงัดขึ้น อ่าจุดสอง
ไปตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้จุดสอง
อ๋อด้านข้าง
งัดขึ้น อ่าลอย
เรียบร้อยนะครับ
อ่าแล้วก็จุดสามนี่ตรงนี้
จุดสาม
จะอยู่ด้านใต้ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้โอเค
อ่าข้างใน
อืมครับเรียบร้อยสามแล้ว
อ่าแล้วก็จะมีนี่ตัวนี้
อันนี้ท่อ
ล็อกข้อ
ล็อกท่ออากาศ
ข้อกัดเข้า
ท่ออากาศ เอามือเลยอ่ะ
อ่า
เอาไขควงงัดก็ได้นะ
อ่า
อืม
อีกสองจุด อ่า
อ๋อเหมือนกันนะ
เหมือนกัน
ครบยัง
โอเคครบละ
ครบแล้วโอเคงั้นยังไงต่อครบแล้ว
อ่าถัดมาก็ ดึง
<laughs> โอ้ย
ชุดนี้ออก
อืมถอดจากตัวไอ้ตรงปากหน้าเนาะแล้วก็
แล้วก็มันจะสไลด์ปึ๊บดึงสไลด์ลงมา
ต้อง ต้องสไลด์
นิดนึง
อ๋อขยับ
อ่าสไลด์ขยับนิดนึงปึ๊บ
อ่าอ่าอ่าเรียบร้อยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้สภาพสุดยอด
อ่า
<laughs> ยังยังสุดยอดเหมือนเดิม สุดยอดสุดยอดนะครับ อือหือ พันปี
<laughs>
ต้องให้เจ้าให้ให้เจ้าของเขายกดูนะเปื่อยขนาดไหน อือหือ โอ้โห อืม
แหว่งด้วย
ไม่ไม่รู้
รอยหนูกัดเลยนะ
โอ้ยเครื่องแดกเข้าไปแล้วเนี่ย เอา
อ่าดักให้ดักฝุ่น
อืมเนี่ยไอ้นี้ต้องเอามันมันออกได้ไหมตรงเนี้ย ไม่ต้องเป่าออก
ข้างหน้า ลองลงไปข้างล่าง
อ๋อลงไปข้างล่างไง
ใช่ เหยียบมันเยอะมันก็จะลงค่อยๆลงไปข้างล่าง
อืม อ๋อมันแกะได้นี่นะแกะได้ป่ะ
อืม
อ๋อมันเนี่ยมันแกะได้นี่นะอ๋อต้องขันออก
อ่าต้องถอดถอด
ขันเลยไหมล่ะ ขันเลย
อ่าได้ได้
เออขันเลยดีกว่า แม่งขี้แม่งเยอะว่ะ อ๋อ เบอร์อะไรอ่ะใช้เบอร์อะไร
อืม
เบอร์สิบป่ะ
เห็นปะ
อืม
อ่าเบอร์สิบ
เบอร์สิบเบอร์สิบอ่าอันนี้แกะแกะไอตัวถาดรองกรอง ตอนนี้เราแกะเครื่อง M M สี่สาม อยู่นะ เอ็ม สี่สาม จะเป็นกรองสี่เหลี่ยมนะครับ
มีเซ็นเซอร์อ๋อมีชุดเซ็นเซอร์ตรงนี้
นะ นั่นแหละโปรแกรมอะไร
เดี๋ยวเอามันออกก่อน
อืม ต้องถอนออก
ไม่รู้มันคือชุดอะไร
เดี๋ยวต้องไปดูทีมันคือเซนเซอร์อะไรนะครับ เราก็ไม่รู้ทุกอย่างนะแต่แกะได้
มันเป็นที่ล็อกนี่ลูกยางล็อก
อ๋อ ยางดันเฉย
<laughs> ลูกยางเข้าล็อก
ระวังสายเนาะสายมันจะ
อืม
สายมันจะขาดสายมันคือสองเส้นนะต้องต้องระวัง
อืม
อืมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เบอร์สิบ เบอร์สิบเลย อืมอยู่บ้านทำเองก็ได้นะเนี่ย อืมทรายมันเข้าไปได้ไงวะ อ๋อมันมาจากข้างหน้า
อ่าข้างหน้า
ท่อหน้าวิ่งเข้ามาแสงมันหลุดเข้าไป อืมได้ไหมออกได้ปะ อืมโห เคาะเรือ โอ้โหมาเป็นผง มาเป็นผงฮะมาเป็นผงครับผมอือหือสุดๆรู้แหละ
<laughs> มีช่องออก รูระบายพวกน้ำ พวกอะไรที่มันเข้ามา
อืม เรียบร้อยขอละเอาถ้าก็มีมีเวลาก็เช็ดอะนะมีเวลาก็เช็ดแต่ว่าโอ้โหแม่งเช็ดแล้วเนี่ย อ๋อเรียบร้อยละทีนี้ไม่มีอะไรแล้วก็อยากก็ใส่กลับ
อ่าใส่ให้ตรงร่องเนี่ย
อืมเอามันมีถาเอายังไงมันไม่โดนรูนุ
อืมนี่
เออ โอเค เรียบร้อยครับ เอาออกมาเคาะอากาศออกนิดนึงแล้วก็ใส่กลับเข้าไปแค่นั้นแหละ มันจะได้ถอดให้สุด อืมตอนใส่ก็ใส่ระวังก็จะมีเหมือนเดิมกี่จุดสองสองจุดนะ
อ่าใช่เซนเซอร์
นี่
มีเซนเซอร์หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ให้ตรงอ่ารู
อืม
ข้างล่างให้นั่งพอดีอ่ามันจะพอดี
อืม ก็ใส่เบอร์สิบก่อนมะหรือว่า
อ่าใส่เบอร์สิบก่อนแล้วค่อยเอาเซนเซอร์ใส่
อ่าโอเคครับขันเบอร์สิบก่อนเลยลุย อืมที่จริงไม่ถอดถอดถอดง่ายเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่
อืม
บ้านของ อี ซี หก เลยนะเนี่ย
โอเคแล้วก็เซนเซอร์
<laughs> ถึงบ้านถึงบ้าน
อ่าใส่เซนเซอร์กลับที่เดิม
อ๋อ เจอนี่จะเข้ายากหน่อย
รู้จักแล้วมันต้อง
พยายามอย่าไปยุ่งกับสายมันนะ
อืม
ต้องค่อยๆจับอยู่ อ๋อมันมันเป็นยางใช่ไหม
อ่าเป็นยาง
อ๋อมันเป็นยางนุ่มๆนะไม่เป็นไรมันเป็นยางก็อัดได้เรียบร้อย
อ่าเนี่ย ก็ถ้าออกจากทีนี้เราต้องยกขึ้นแล้วก็มายัดลงรูเลย
ยกขึ้นเลย อ๋อยกใช่ไหม
นี่ยกขึ้นปึ๊บมันก็จะหลุดออกจากร่องมา
อืม
อ่ามันจะหลุดหลุดหลุดจากร่อง ตอนใส่ก็ยกมาปึ๊บ
อืม
อ่าดันเข้ามาเลย แล้วค่อยกดมันลงไป อ่าเนี่ย
อ๋อ ยกขึ้นแล้วก็กดลงไปใช่ไหม
เนี่ย อ่ามันจะมีเงี้ยงล็อกไม่ให้มันหมุนอยู่นะมันมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้ล็อก
อ๋อ นี่นี่ข้างหลังเนี่ย
อืม
อืมโอเคโอเคจบแล้วจบแล้วเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย
ต่อไปของใหม่ของใหม่ดูของใหม่ อ่ะ ทีนี้ให้เจ้าของเขาเปิดเอาของใหม่ฮะ นี่มาดูรหัสกันก่อนใช้รหัสอะไรตัวนี้ ใช้รหัส เก้าสี่หก เก้าสี่หก นะครับ ลงท้ายด้วยเก้าสี่หกเนาะ อ่ะ โอเค มาดูสภาพกันดีกว่าว่าของใหม่มันเป็นยังไง โอ้ยโลกหน้าฮะ <laughs> ไม่ต้องเทียบก็ได้มั้งของอย่างเงี้ย <laughs> อืม เหมือนกันไหมอ๋อแต่อันนี้มันมีตัว ดักนะ
อ่า
อ๋อตัวดักไม่เป็นไรอ่าโอเค อันนี้คือถ้าเกิดตรงตรงรุ่น ต้องดูของของเดิมมีรหัสไหม ของเดิมรหัสเป็นอะไร ไม่มีอ่ะเป็นของเทียบ
อ่า
เป็นของมาร
คือเที่ยวกัน
เป็นของมารนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ ก็เปลี่ยนได้ นะครับนะมันก็แค่แค่จะดักพวกละออง น้อยนิดนึง แต่ว่าใช้อย่างนี้ก็ได้เพราะปกติ ตามรหัสตัวรถเนี่ยก็ตามนี้เท่าไหร่เก้าสี่หกนะครับ เรียบร้อย แกะโล่อะ ของใหม่คนละเรื่องเลย อืม ใช้ได้ปะพอดีอยู่มั้ง เทียบไซส์ได้ปะ ได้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 เอออันนี้พอดี นะครับ อืม พอดีกันละ เนาะพอดีกันเออเรียบร้อยเรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาแล้วตอนนี้ก็ใส่ธรรมดาเลยจับใส่
ใช่อืม
นะครับ นุ่มๆของใหม่ๆอืมเปลี่ยนแล้ว ร้อยเรียบร้อยพอดีปะ
อืม
ฟิตไหม ฟิตเมนต์ไหม
ได้ได้
ต้องต้องไล่กดปะ
ไม่ต้องอะไรมันเข้าเลย
เข้าเข้าเข้าเลยใช่ไหม
อืมแน่นเลย
อืม
มันแค่เป็นบ่าด้านล่างพิงบ่า
โอเคจบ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  เรียบร้อยเรียบร้อยของใหม่ สวยงามปิดฝาแล้วเดี๋ยวมาลองสวบกัน
อ่า โอเค
อันนั้นทำไงไอตัวล่างอะ เผา
ครับ คือ
<laughs> จบแล้วใส่แค่นี้เอง
ตอนนี้ใส่นี่ก่อนก็
อ่ะมาดูตอนใส่ใส่ยังไงนะครับ มาดูตอนใส่
ใส่นี้ก่อนดูกิ๊บให้ดีพวกกิ๊บล็อก
อืมกิ๊บล็อกกิ๊บล็อก
บางทีเดี๋ยวมันไปขวาง
เออเนี่ยกิ๊บต้องดูกิ๊บ
อ่าพวกนี้พวกนี้
อืมต้องเอากิ๊บขึ้นก่อนใช่ไหมต้อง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 ง้างตัวบนขึ้นก่อนนะ
เนี่ย อ่า งานขึ้นตัวล่างเอาลงให้สุด
โอเค
เพราะตอนใส่มันต้องสไลด์เข้าตรงนี้ มันเป็นอย่างนี้ตรงนี้
อืมนะครับ
สองจุด
อ๋อก็ต้อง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 เอาบาสไลด์ใช่ไหม
อ่าแบบสไลด์เสียบเข้านี่แต่ถ้ามีจุดสไลด์ให้เสียบเข้านี่
นะ อ๋อนี่ครับเดี๋ยวต้องดูมุมนี้ดูมุมนี้
สองจุด อ่าจะมีจุดสไลด์
อ่านี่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 มันจะมีจุดที่รับเขาเรียกตัวรับ ตัวรับเงี่ยงนะเขาเรียกง่ายๆ
อ่าล็อกไม่ให้มันหลุดอ่า
อ่า ตัวล็อกโอเค
มันจะได้แน่นสนิท
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันเข้ากันชัดๆเพราะว่าตัวอื่นไม่เป็นไรถ้าไอเนี่ยสไลด์เข้าได้คือจบ
อ่า ก็ อันนี้ก่อน
แม่งมองยากว่ะ
อ่ามันมันจะมองยาก
โอเค อ่ามองยากนิดนึงฮะ
ลองเกี่ยวฝั่งนี้ก่อนโอเคก็ใส่นี้ไปก่อน
อ่า โอเค
จะได้ไม่ติดปัญหา กิ๊บล็อก
อืม
โอเคกรองอากาศอะไรก็อ่าปุ๊บอ่าใส่
ใส่ท่อนะครับใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ท่อข้างบน
อ่าตรงเนี้ยมันมันจะจ่อแล้ว
อ่ะนี่นี่นี่เงี้ยงเงี้ยง
อ่ามันจะจ่อเตรียมเข้า
อันนี้เงี้ยงฝั่งนี้
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งนี้มันก็จะมีขอบขอบมันต้องพอดีกัน ขอบนี้ต้องลงด้านใน
อ่า ไหนครอบไหน
เนี่ยพวกนี้ต้องเข้าอยู่ในร่องนี้ด้านใต้เป็นด้านใต้
อืม อืมโอเค
อ่าแล้วก็ดู
ดูทางดูทาง
ให้มันจ่อจอ อ่าปึ๊บ
อ่าเนี่ยต้องเอามือช่วยช่วยช่วยนิดนึงนะนะครับ
ช่วยหน่อย ไปดันมันมากเดี๋ยวมันหัก
อืม
อ่า ปึ๊บอ่าด้านในก็ช่วยๆอุ้ยโหร้อน
อ่าโอเค โอ้ร้อนท่อท่อน้ำท่อน้ำนะฮะต้องระวังต้องระวัง ใครอย่าเพิ่งเอินถอดตอนร้อนๆ
อ่า ปึ๊บ
ก็เอามือกดตัวล่าง
อ่ากดช่วยๆกดๆแล้วก็ดันเข้า
อ่าแล้วก็สไลด์ตัวหน้าเข้า อันนี้คือทำคนเดียวเลยนะอันนี้ไม่มีการช่วยกันเลยนะครับเนี่ย นะเดียวๆเลยยังยังไม่เข้า ยังยังยังนิดนึง
อืมยัง
ยังยัง ต้องถอดกันมาก่อน ยังยังยังไม่ลงลงปะ ยังยังยังเกยอยู่นะมันเกยอยู่ มันเกยอยู่
อยู่นะ
ต้องเอา
อืมเนี่ยอึ๊บอ่าปึ๊บอ่าจะลงร่องเสมอ
อ่ะโอเคเรียบร้อย โอ้ ก็ถ้าคนเดียวต้องเอามือช่วยกดกด
กดนิดนึง
ต้องกดบนแล้วงัดล่างขึ้น
ด้านอ่าด้านในด้านในมันจะยากหน่อยแต่ด้านนอกมันจะเข้าง่ายด้านในตรงนี้มันจะเข้ายาก
อ่า อ่า ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดอับเนาะ
อ่าจุดอับมันมันตกเลยตรงนี้มันจะตกลงทางนี้ยิ่งกดมันยิ่งลง
อืมมัน มันมองไม่ค่อยเห็น นะครับอ่ะดูตรงนี้กัน
อ่าโอเคอันนี้คือเสียบไปละ
เรียบแล้วเรียบร้อย
ปึ๊บก็เช็คตามขอบอะไรต่างๆว่ามันแนบมันแนบมันแนบสนิท
อืม
เข้าขอบไม่มีเกยออกมา เพราะว่าถ้ามันเกยเราจะล็อกไอ้ตัวนี้ไม่ได้
อืม
บางทีล็อกได้แต่มันจะง้างไอ้เจ้าตัวนี้
อืม
แล้วบางทีมันมีรูอากาศที่มันเข้าได้
อ๋อ
ฝุ่นมันจะเข้า
โอเคงั้นจบแล้ว
อ่า
เสียบแล้วล็อก
ปึ๊บ อ่าปึ๊บ
อ่าสไลด์เข้าบนตัวที่หนึ่ง
อันนี้ก็สไลด์ลงล่าง อ่าเกี่ยวล่างขึ้น
โอเคเกี่ยวล่างตัวตัวที่สาม
อ่า เกี่ยวบนแล้วก็ลง
เรียบร้อยและ
แล้วก็นี่กิ๊บอ่า
อ่าบีบ
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย อู้เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนกรองแอร์ อี สี่ หก นะครับนะใครอยากติดตามกันต่อไปในเรื่องของการเปลี่ยนตัวอื่นของ อี สี่ หก เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ